สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ EP นี้เป็นตอนที่ 2 ของสุดยอดหนังสือ How to หนังสือพัฒนาตนเอง สุดยอดหนังสือที่จะชี้นำผู้อ่านและผู้ฟังสู่ความสำเร็จ Think and Grow Rich คิดให้รวยของคุณนโปเลียนฮิลนั่นเองนะครับ โดยตอนที่ 2 มีชื่อว่า ศรัทธา ก้าวที่ 2 สู่ความร่ำรวย เมื่อเรามีความคิดที่จะได้ในสิ่งใดๆที่ปรารถนาแล้ว จะต้องมีความศรัทธาเข้ามาเสริม เพื่อให้เรามีพลังมีแรงใจที่จะก้าวไปคว้าสิ่งที่ต้องการ โอเคนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ ศรัทธาคือการมองเห็นภาพ และเชื่อว่าจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา ศรัทธาคือสภาวะจิตใจที่กระตุ้น หรือสร้างด้วยการยืนยัน หรือย้ำขั้นตอนนี้ซ้ำๆกับจิตใต้สำนึก ด้วยหลักการที่เรียกว่าการแนะนำใจตัวเอง ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพ ลองนึกถึงจุดประสงค์ของการอ่านหนังสือเล่มนี้ของคุณดู แน่นอนว่าคือการสร้างความสามารถที่จะเปลี่ยนความต้องการที่จับต้องไม่ได้ ให้เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ซึ่งก็คือเงิน การทำตามขั้นตอนที่อธิบายไว้ในบทการแนะนำใจตัวเอง หรือจิตใต้สำนึก จะทำให้คุณโน้มน้าวจิตใต้สำนึก ให้เชื่อว่าตัวเองจะได้รับสิ่งที่อยากได้ และลงมือทำตามสิ่งที่เชื่อ ซึ่งจิตใต้สำนึกจะส่งความคิดนี้กลับไปหาคุณในรูปแบบของศรัทธา ตามด้วยแผนการที่ชัดเจนเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ วิธีสร้างศรัทธาในสิ่งที่ไม่เคยมีศรัทธามาก่อนนั้น อธิบายยากมาก ศรัทธาเป็นสภาวะจิตใจที่คุณพัฒนาขึ้นได้ เมื่อเข้าใจและนำหลักการทั้ง 12 ข้อในหนังสือเล่มนี้ไปใช้ การยืนยันซ้ำๆว่าคุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอน ซึ่งเป็นการบอกจิตใต้สำนึกโดยตรง เป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะสร้างศรัทธาอย่างตั้งใจ คุณอาจเข้าใจความหมายของศรัทธาชัดเจนมากขึ้น จากคำอธิบายว่าทำไมบางคนถึงเป็นอาชญากร นักอาชญาวิทยาเลื่องชื่อคนหนึ่งเคยกล่าวว่า เมื่อคนเราสัมผัสอาชญากรรมเป็นครั้งแรก เราจะเกลียดขยะแขยง แต่ถ้ายังวนเวียนอยู่กับอาชญากรรมอีกต่อไปสักระยะ เราจะเริ่มชิน ทนได้ และถ้าอยู่กับมันนานพอ เราจะยอมรับและถูกครอบงำในที่สุด นี่หมายความว่าความคิดชั่วที่แล่นผ่านเข้ามาในจิตใต้สำนึกซ้ำๆ สุดท้ายจะถูกยอมรับและบันดาลให้เราลงมือทำตามความคิดนั้นผ่านจิตสำนึก ทำให้ความต้องการดังกล่าวกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ด้วยวิธีที่ได้ผลที่สุดเท่าที่มี อีกคำพูดในทำนองเดียวกันก็คือ ทุกความคิดที่เป็นอารมณ์และผสมกับศรัทธาจะเริ่มต้นแปลสภาพเป็นผลลัพธ์ทางรูปธรรมที่เทียบเท่าหรือคล้ายคลึงกับความคิดนั้นทันที ในส่วนที่เป็นอารมณ์หรือความรู้สึกของความคิดจะมอบชีวิตพละกำลังและการลงมือทำให้กับความคิดนั้นๆ อารมณ์ของศรัทธาความรักและเซ็กส์ที่หลอมรวมกับความคิด จะส่งผลให้เกิดการกระทำที่ยิ่งใหญ่กว่าอารมณ์เหล่านั้นที่จะทำได้แบบเดี่ยวๆความคิดที่เป็นอารมณ์เมื่อรวมกับศรัทธาแล้วจะเริ่มมีมิติในเชิงรูปธรรมทันที ไม่ใช่กับศรัทธาเท่านั้นแต่ถ้าความคิดนั้นผูกกับอารมณ์ใดๆไม่ว่าจะบวกหรือลบก็มีโอกาสจะเข้าถึงและส่งอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึกของเรา จากคำพูดนี้คุณจะเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกจะเปลี่ยนความคิดทั้งแบบลบที่บ่อนทำลายและแบบบวกที่สร้างสรรค์ให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้เท่าๆกัน นี่คือเบื้องหลังปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดที่เรียกว่าความซวยหรือโชคร้ายที่หลายล้านคนประสบ ผู้คนหลายล้านคนเชื่อว่าพวกเขาถูกกำหนดให้ยากจนและล้มเหลวโดยพลังงานบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ จริงๆแล้วพวกเขาสร้างความโชคร้ายให้ตัวเองจากความเชื่อทางลบที่จิตใต้สำนึกฉวยขึ้นมาได้และแปลให้เป็นความจริง เราพร่ำบอกกับคนทุกข์ยากมานานว่าจงมีศรัทธาแต่ไม่เคยบอกเลยว่าต้องทำอย่างไร ไม่เคยมีใครบอกพวกเขาว่า ศรัทธาคือสภาวะจิตใจที่สร้างได้ด้วยการแนะนำใจตัวเองให้พึงระลึกถึงการมีศรัทธาในตนเองและศรัทธาในจักรวาล และให้จำไว้ว่า ศรัทธาคือน้ำทิพย์จากภายในที่มอบชีวิตพลังและการลงมือทำให้แก่ความคิดศรัทธาคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยศรัทธาคือพื้นฐานของปาฏิหาริย์ทุกรูปแบบและปาฏิหาริย์ลึกลับที่อธิบายไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ศรัทธาคือยาแก้ความล้มเหลวเพียงขนานเดียว ศรัทธาคือธาตุหรือสารเคมีที่เมื่อรวมกับการวิงวอนจะช่วยให้คุณสื่อสารกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลได้ ศรัทธาคือธาตุที่เปลี่ยนความสั่นสะเทือนของความคิดทั่วๆไปที่สร้างจากจิตใจอันมีขีดจำกัด ให้เป็นความสั่นสะเทือนด้านจิตวิญญาณที่เท่าเทียมกัน ศรัทธาคือพลังจักรวาลเดียวที่จะทำให้คุณควบคุมและใช้อัจฉริยภาพจักรวาลได้ จงโยนความคิดลบๆทิ้งไปและสร้างชีวิตที่มีระเบียบขึ้นมาใหม่ เนื้อหาส่วนต่อไปคือสูตรสร้างความมั่นใจในตัวเองมีขั้นตอนการยืนยัน5ข้อที่คุณต้องซึมซับเข้าไปในระบบความคิดแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเขียนแต่ละข้อในสถานที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัว จากนั้นอ่านสิ่งที่เขียนทีละข้อดังๆอย่างมั่นใจ ข้อแรก ฉันรู้ว่าตัวเองมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายชัดเจนในชีวิต จึงขอสั่งให้ตัวเองลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ลดละเพื่อให้ได้สิ่งนั้น ขอสัญญาว่าฉันจะลงมือทำตามนั้นที่นี่และตอนนี้เลย ข้อ 2 ฉันรู้ดีว่าความคิดที่ครอบงำจิตใจจะกลายเป็นการกระทำและความจริงทางกายภาพในที่สุด ดังนั้นฉันจะใช้เวลา 30 นาทีของทุกๆวัน เพ่งความคิดไปยังคนที่อยากจะเป็นและสร้างภาพคนคนนั้นในหัวให้ชัดเจน ข้อ 3 ฉันรู้ผ่านหลักการแนะนำใจตัวเองว่า ไม่ว่าจะมีความปรารถนาใด สุดท้ายฉันจะค้นพบวิธีบรรลุสิ่งที่ปรารถนา ดังนั้นฉันจะอุทิศเวลาวันละ 10 นาทีเพื่อพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ข้อ 4 ฉันเขียนอธิบายเป้าหมายหลักที่ชัดเจนแล้ว และจะไม่หยุดพยายามจนกว่าจะสร้างความมั่นใจในตัวเองได้มากพอและบรรลุเป้าหมายนั้น ข้อ 5 ฉันเข้าใจแจ่มแจ้งว่าความมั่งคั่งและสถานะใดๆไม่อาจอยู่ยืนยาวได้หากไม่ได้สร้างจากความจริงและความยุติธรรม ดังนั้นฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการกระทำใดๆที่ไม่ก่อประโยชน์แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ฉันจะประสบความสำเร็จด้วยการดึงดูดพลังที่อยากใช้และการร่วมมือของคนอื่นๆมาสู่ตัวเอง ฉันจะโน้มน้าวให้คนอื่นทำเพื่อฉัน และฉันจะตั้งใจทำเพื่อคนอื่นด้วย ฉันจะกำจัดความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา ความเห็นแก่ตัว และความคิดเยาะเย้ยถากถาง ด้วยการให้ความรักต่อมนุษยชาติ เพราะรู้ว่าการคิดลบต่อผู้อื่นจะไม่ช่วยให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันจะทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวฉัน เพราะฉันเชื่อมั่นในพวกเขาและตัวฉันเอง ฉันจะลงชื่อที่สูตรนี้ และจำให้ขึ้นใจ ฉันจะอ่านออกเสียงดังๆวันละครั้ง ด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยม ว่าการกระทำเช่นนี้จะค่อยๆมีอิทธิพลกับความคิดและการกระทำของฉัน เพื่อฉันจะพึ่งพาตนเองและประสบความสำเร็จ สูตรนี้ใช้กฎของธรรมชาติที่เรียกว่าการแนะนำใจตัวเอง ทบทวนประเด็นหลัก 1. ศรัทธาคือสภาวะจิตใจที่กระตุ้นหรือสร้างได้ด้วยการยืนยันหรือสั่งจิตใต้สำนึกซ้ำๆ 2. เมื่อความคิดที่มีอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมด หลอมรวมเข้ากับศรัทธาจะเริ่มแปลเปลี่ยนสภาพเป็นสิ่งที่จับต้องได้ทันที 3. ความเชื่อหรือศรัทธาของคุณคือปัจจัยที่บงการการกระทำของจิตใต้สำนึกคุณ 4. ผู้คนหลายล้านเชื่อว่าพวกเขาถูกกำหนดให้ยากจนและล้มเหลวโดยพลังบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ แต่จริงๆแล้วพวกเขานั่นแหละที่สร้างความโชคร้ายให้ตนเอง 5. ศรัทธาคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวย 6. ศรัทธามอบชีวิต พลังและการลงมือทำให้แก่ความคิด 7. จิตใต้สำนึกเปลี่ยนความคิดที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว และความคิดที่ขับเคลื่อนด้วยความศรัทธาให้เป็นความจริงเหมือนกัน 8. การสร้างความมั่นใจในตัวเองจำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายหลักที่ชัดเจน เพราะกฎการแนะนำใจตัวเอง เพื่อโน้มน้าวคุณและจิตใต้สำนึกคุณให้เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอน โอเคครับ ศรัทธาคือหนึ่งเคล็ดลับสำคัญสู่ความสำเร็จนะครับ จงศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาว่าคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง ขอแค่คุณมีศรัทธานะครับ โอเคนะฮะ EP นี้ก็จบลงนะครับ ส่วน EP ต่อไปจะเป็นก้าวที่ 3 สู่ความร่ำรวยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ